อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิมินา สกาเลนะ พุท พุอิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเลนะ สังฆัง อภิปูชยามิ นะโมตัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพังอปราทังขมาทเมพันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมาทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต สาธุ มะยังพันเตติสรเนนะสหะอัฏฐศีลานิยาจามะนิยาจามิ ทุติยัมปิอาหะพุทุติยัมปิอาหังพันเตติสรเนนะสหะอัฏฐศีลานิยาจามิ ตาติยัมปิอาหังอาหังพันเตติสรเนนะ นะสหะอัฏฐศีลานิยาจามิ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาติตาวิสุกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณมันดานาวิภูตนะทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจาตยนะมหาตยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิสาธุ อิมอิมังอัฏฐังอัฏฐังสมณะสมัน คันอาสมนาคตัง พุทธอาพุทธ ปัญญตัง ปัญญตังอุโปสถัง อิมันจะ รัตติงอิมันจะทิวสัง อิมันจะทิวสังสัม สัมมา สัมมาเทวะ อาภิรักข อาภิรักขิตุง สมาธิยามิสาธุ ข้าพเจ้า ขอสมาธิขอสมา ทานศีลอุโบสถ อันประกอบไปด้วยองค์แปดประการนี้ ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ เพื่อรักเพื่อจะรักษาไว้มิให้ขาดมิให้ทำลาย มิ มิให้ขาดมิให้ทำลายตลอดวันหนึ่งคืนหนึ่ง นับแต่บัดนี้สาธุ โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ สัมมยังภควันตัง สัทธัมมังสัทธังฆัง อิเมหิสกาเลหิยถาละหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนพันเตภควาสุจิระปารินิพุตโตปี ปัจฉิมาชนตานุกัมปมาณสา อิเมสกาเลทุกตะปันนากาละภูเตปฏิคันห้าตู หัมห้ากังทิ ปฏิคันห้าตูหัมห้ากังทีละกตะทีละกตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ หันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณามะกาลังกโลมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังพุทธาภิจุติงกโลมะเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยหิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสพลัมมะกัง สัตตมนะพลัมมนิงปะชังสาเทวมนุสสังสยัง สาพิญญาสัจจิกัตวาปเวเทสี โยธัมมังเทเสสีอาทิกัลยาณังมัจเจกัลยาณัง ปริโยสาสนะกัลยาณังสาทังสาพยัญชนะ เกวละปรินิพุนนังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสี ตามะ อา ปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสี ตามหังภควันตังอธิปูชยามิตามหังภควันตังศิรสานามามิกราบ หันธรรมยังสัมมาภิทุติงกโลมะเส โยโสสวาคาโตอะระหังสัมมาสัมพุท อะระ โยโส โยโสสวาคาโตภควตาธัมโม สุอาทันทิติโกอากาลิโกเอหิปัตติโก โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ตัมมหังธัมมังอภิปูชยามิตัมมหังสังฆัง ศิรสะตัมมหังธัมมังอภิปูชยามิตัมมหังธัมมังศิรสานามามิกราบ หันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโลมะเส โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลา เอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณโยอนุตตรังปุญญักเกตังโลกัสสะ ธรรมหังสังฆังอภิปูชยามิธรรมหังสังฆังศิรสานามามิกราบ หันธรรมยังรัตนชยัปปนามคาทายโยเจวะสังเวคปริกิตนาปาทันจาพนามเส พุทโธสุตุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทธพลยานโลจโน โลกัตตะปาปูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอามาทะเลนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัตตาตัทุโน โยมัคคาปากามะตะเปทปินโคโลกุตโลโยจะตาทัตถาทีปโนวันทามิธัมมังหามาทะเลนตัง ตังโคตุเกตาพยะติเกตทันทิโตโยทิสะทันโตตุปตานุโพทโก โลลัปปะหิโนอริโยตุเมทโส วันทามิสังฆังหามาทะเลนตัง อิเจวะเมกันตาภิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยาตาปิสังคตังปุญญังมยายังมะมะสาภุปัตตวามาโหตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธ สัมธัมมัง ธัมโมจะเทติโตนิยานิโกปสมิโกปรินิพานิโก สัมสัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาปิทุขาชลาปิทุขามรณัมปิทุขังมรณัมปิทุขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุขา ปิอัปปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยัมปิชังนรปติตัมปิทุขัง ตัมปิทุขัง สังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุขาไตยะทิตังรูปูปาทานขันโทเวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโทสังขารูปาทานขันโทวิญญาณูปาทานขันโทเยสังปริญญายะทละมาโนโตภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจะปนัสสะภควโต สาวเกวิเนสาวเกสุ อนุสาสนีพหุลาภวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตา อนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมยังโอตินนามหาชาติยา ชรามรเนนะโตเกหิปริเวทปริเทว ปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโขทุโคตินาทุกขปเรตาอเปวะนามินัสสะเกวะรัตตะทุกขขันธัสสะ ทุกขขันธัสสะอันตกริยาปัญญาเยธาติจิระปรินิพุตตัมปิตังภควันตังสรณังคตา ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะตัสสะภควโตสาสนังยถาสติยถาพลังมนาสิกโลมาอานุปติปัจจามาสาสโนปฏิปติอิมัตตะเกวะรัตตะทุกขขันธัสสะสันตกริยายะสังวัตตุ มหันธมยังอุทิศนาทิธานาคาทายโยพนามเต อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปจายาคุนุตตราอาจาริยูปกลาจะมาตาปิตาตยาตกา ตุริโยจันทิมาลาจาคุณวันตาดาลาปิจะพลัมมามาลา จะอินทาจตุโลกปาลา จะเทวตายะโมมิตามนุตตาจะมัจจตาเวริกาปิจะตเพตตา สุขีโหตุปุญญานิปตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเตถะโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปปาหังตุเปเจวะตันุปาทา นาเจตนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมัง นัตตันตุสัพพทาเยวะยะตาจาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยมหินา มาลาลาพันตุโนกาตังกาตุนจาวิเยตุเมพุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทสโมนาโทปเจกพุทโธจะตั้งโคนาโทตโลมะมัง เตโตตมานุภาเวนะมาโลคาสัง ลาปันตุมา สาธุ ยาเทวตาตันติวิหารวาสินีทูเปกเลโพธิกเลเตหิงเตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุภูทิตาโสทิงกโลเตทวิหารมันตะเลเทลาจมัชฌานวกาจภิกขโวสาลามิกาตานาปฏิอุปาสกา คามา จะเทสะคามาจะเทสานิกมาติตลาสัม สัปปานะภูตาสุตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจานตสัมภวาตั้งเตทชาตาทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขตะกโลนตุสังขยัง ทาตุจิลังสตังธัมโมธรรมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโกวะอัฏฐายะจะอิตายะจะ อัมเหหิลกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุนายามะธัมเมอริยปเวทิเต สาธุ สัพเพสัตตาตตาโหนตุ อาเวลาสุขาชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุสาธุสาธุ อืม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ มาตาปิตุเลวันทามิ คุรุอาจาริเยวันทามิสาธุ กราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุของอธิธาตุของบิดามารดาครูบาอาจารย์ อธิธาตุของบิดามารดา ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงอยู่เย็นเป็นสุขอย่าได้มีทุกข์ภัยไข้เจ็บใดมาเบียดเบียนเลย ขอขอศัตรูหมู่ปัจจามิตรที่คิดร้ายหมายทำร้ายทำลายตัวข้าพเจ้าและครอบครัวรวมทั้ง หมู่ หมู่มิตรทั้งหลายขอให้มันจงแพ้ภัยวินาศสันติขอให้มันจงแพ้ภัยวินาศสันติขอให้มันจงแพ้ภัยวินาศสันติสาธุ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 